สวัสดีครับ วันนี้ BT Premium Auto Xenon นะครับ มาส่งงานนะครับ คันนี้นะครับ เป็น HONDA JAZZ GK นะครับ ไฟหรี่ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้มาอัปเกรดนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็น projector นะครับ Bi-Vox Blue Lens นะครับ ขนาดเลน สามจุดสอง นะครับ มาพร้อมกับ Devil Eye ตาน้ำเงินนะครับ อ่า พร้อมกับวงแหวน แอล อี ดี นะครับ ทรงเหลี่ยมนะครับ ไฟต่ำครับ ตัวนี้เป็น Ballast Fast สิบ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ สูงครับ projector ทุกตัวทางร้านนะครับ เป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ สูงครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถลูกค้าหลังติดตั้งเสร็จนะครับ อ่านี่จะเป็นแสงนอกตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับ ยังเห็นชัดขนาดนี้นะครับ สูงครับ เดี๋ยวลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ โอเคครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟดับมาตรฐานนะครับ โอเคครับ สนใจนะครับ ติดตั้งนะครับ งานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ